ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งในมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับปลาค่ำค่ะ ค่ะปลาค่ำในเพื่อนฝันเนาะค่ะฝันเห็นคนเอาเนื้อ มาให้ปลาค่ำเต็มกะละมังเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของปลาค่ำเพิ่นสิให้ตัวเลขแนวทางแนวใดเฮาก็ไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ
กับสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะปลาค่ำสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะประ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
คำ ค่ะฝันแม่นเนาะประคำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คลิปของประคำนี่
ให้หกหนึ่งหกสอง
ค่ะ แต่ว่ามางวดนี้ประคำนี่ฝันจังไดประคำ
โอ้ย ฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้เต็มพระเขาเพิ่นว่าอันเอาของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า ของขวัญปีใหม่ก็เลยจับโจมเอาโจมเอานะ
ค่ะ
คิดว่าเจ้าของสิได้เงินอยู่ได
ก็ฝันแนวนี้เนาะ
แม่นอันบัดนี้หมู่นั่นว่า อันให้นำในเด้อเพิ่นว่าเพิ่นมาปาดเอาหน่อยๆไปนำสิเอาไปปิ้งดอก
ผัดเอาเนื้ออันบ่
เพราะว่ามันเต็มพระเขาอยู่นะให้แน่ตอนหนึงเพิ่นว่า
คูณ
โอ้
เพิ่นขอเอาตอนหนึง
จุ่มกลุ่มเลย
กู้นจุ่มกลุ่มเลยบาดนี้หมู่มานั่นเพิ่นว่าอันมากราบลง
อืม
มากราบลงเพิ่นว่าโอ้ย ก็เลยว่าเจ้าเป็นรุ่นอ้ายจังได๋สิมากราบรุ่นน้องก็เลยว่านะ
ค่ะ
บ่อันนี้ให้พรในที่ละจับหัวให้พรแน่เพิ่นว่าเพิ่นก็กราบลงแนวนี่ล่ะ
อื ม ค่ะ
ก็เลยจับหัวเพิ่นให้พรเพิ่น
ค่ะ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าสุขีลำเงินคำอย่าอึดอยากเด้อว่าโจกข้างใดก็ได้โจกข้างขวาก็ได้โจกข้างซ้ายได้มีตั้งแต่เงินเด้อว่าเพิ่น
อืม ในความฝันบ่ปะ
ในความฝันผู้ชายมาก้มกราบเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ ค่ะ
ให้พรปีใหม่ในที่ละเพิ่นว่า
อื
บัดนี้เขาเอาของขวัญปีใหม่มาให้แล้วก็ให้พรปีใหม่ในที่ละเพิ่นว่า
ม โอ
มาก้มก้ ราบลงก็เลย โอ้ย เพิ่นเป็นอ้ายหมู่จากไหนสิมาให้หมู่ให้พรเพิ่นก็เลยว่านะ
ค่ะ
บ่ละเจ้าเป็นผู้พี่เพิ่นว่าข้อยเป็นผู้น้อง
อืม
เลขอ้ายน้องบ่วิ่ง
เนาะ บ่แน่เดะปะ
เพิ่น แต่ว่ารู้รู้จักกันบ่
ฮู้จัก
รู้จักอยู่
ฮู้จักคนในบ้านเฮานี่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นหันเป็นพี่อยู่แม่นบ่
เป็น กับบ่แม่นเป็นเป็นพี่ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชายนะเพิ่นเป็นผู้ชายจังไดสิมาให้ผู้หญิงจับหัวก็เลยว่านะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยให้พรเพิ่นสุขีลำเงินคำอย่าอึดอยากเด้อว่าจกข้างใดก็ได้จกข้างขวาก็ได้
อ๋อ
จกกลางซ้ายก็ได้มีตั้งแต่เงินเพิ่นก็กราบ กราบกันเพิ่นก็ย่อมือใส่หัวเพิ่นก็คิดว่า หามีเจ้า
อืม
พอเพิ่นกราบเพิ่นสิบ่ปะ
เพิ่นกราบ ห้าก็สิห้าห้าหกเนี่ย
ห้าเท่าไหร่ก็ปะ
ห้าห้าหก
ห้าห้าหก ห้าห้าหกนี่ ประคำตีแนวไหนปะ
ห่วยผู้ชายเนาะผู้ชายมากราบผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายก็น้ำหาผู้หญิงก็น้ำหก
ผู้หญิงนำหก
แม่ คิดว่าคือคือในฝันนะ
ผู้ชาย นำห้าผู้หญิงนำหกเพิ่นว่าในความฝัน
ผู้ชายนี่ประคำ
ก้มกราบกราบสองอันนี้เพิ่นก็ว่าให้จับหัวเพิ่น
จับหัวพร้อม
มือจับหัวจับหัวก็ให้พรพร้อม จังไดจังมากราบก็เลยว่าบ่อันนี้หัวเพิ่นว่า คนผู้ใหญ่ก็ต้องกะอันอันต้อง
อ๋อ
ให้พรผู้น้อยตัวเพิ่นว่า
เพิ่นบอกให้จับหัวเลย
มือจับหัว
ให้จับหัวนี่จับของหัวเลยเพิ่นก็ก้มกราบก็ยืนยืนจับหัวเพิ่นนะ
อืม แต่ว่าป้าก็ตีเป็นมือนำบ่หานี่
ตีเป็นมือนำห้าห้าหก
หัวนี่ก็สิหา
หัวก็ห้า
อืม ห้าห้าหกหกนี่เป็นนำผู้ชายบ่
น้ำผู้ชาย
ห้าห้าหก
เพิ่นกลับมานั่งมากราบนั่นกราบทั้งสองเบื้องกราบลงกราบคือกราบพระนี่
ก้มลง โอ
กราบ
ก็เลย้จับหัวเพิ่น
กราบจักเทื่อปะ
กราบเทื่อเดียวกราบเทื่อเดียวมันก็กราบลงแน่นี่ล่ะก็เลย
อืม
ก็เลยตีมือเพิ่นสองข้าง
กราบเหมือนกราบพระ
นั่นคือกราบพระนี่ล่ะมันว่าให้พรในตีล่ะเพิ่นว่าของขวัญปีใหม่ให้พรในตีล่ะ
อ๋อ
ตัวนั้นผัดได้เนื้อแล้วเพิ่นเขาเอาเนื้อมาให้แล้วคนอื่นได้มาให้บัดนี้
อ๋อบ่บ่แม่นผู้ว่าให้พร
อืม
บ่
แต่คนอื่นเอามาให้
คนอื่นเอามาให้ก็หับเอาน้ำเพิ่นแล้วหมอนี่ผัดอุ้ยปีใหม่แล้ว
อ๋อ
กราบอันเอาพรก็น่าเพิ่นว่าย่างมากราบกราบแล้วว่า ให้จับหัวเพิ่นให้พรในที่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ตัวก็ให้พรเพิ่นม่วนม่วนเพิ่นก็กราบนึกว่า
ค่ะ เป็นคนละคนกันเนาะกับที่เอาเนื้อมาให้เนาะ
พูด เอาเนื้อมาให้ก็เป็นผู้ชายนี่ล่ะ
เป็นผู้ชาย
เพิ่นเอาเพิ่นว่าตัวนี้ของขวัญปีใหม่ของป้าเพิ่นว่านะเพิ่นเอามาให้นั่นหมอนี่หมอนั่นจักแลนมาแต่ไส
ค่ะ
มาก้มกราบกราบให้พรก็ให้พรในที่ละสิมากราบสิกราบเพิ่นว่าเพิ่นก็กราบลงก็ให้พรเพิ่น
ค่ะ
จับในที่ละหัวนี่เพิ่นว่า ก็เลยเอามือจับหัวเขาเจ้าแม่นตีละจับหัวผู้ชายจับเอาหัวนี่
ในความฝันประคำก็บ่อยากเฮ็ดว่าเพิ่นเป็นผู้ชาย
บ่อยากเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นแม่น กับพี่น้องกันนี่ล่ะก็ฮู้จักเขาอยู่แต่ว่าอายุเขานี่ก็สิประมาณหก หกสิบเอ็ดหกสิบสองนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอายุเขาบ่เอาดอกเอาตัวนี้ล่ะตัวที่มันมันจ้าๆนี่ล่ะ
ตัวเอามือแก็บจับหัวเนี่ยเนาะตี
จับหัวก็เพิ่นกราบนี่ล่ะ
ค่ะกับเพิ่นกราบกับผู้ผู้ชายมันสิเป็นน้ำหกเนาะ
น้ำหก
ค่ะ
มือสองข้าง
มือสองข้างก็กราบลงมือเจ้าของก็จับหัวเพิ่นก็หัวหาหัวหาหัวหกคือเก่า
หัวห้าหัวหกคือเก่าตกลงเลขตัวเดียวกันคือเก่าเนาะ
แม่น ตัวเดียวกัน
มือก็ห้า
มือก็หา
สิบ่เป็นเจ็ดห้าหกบ่ปะ
จับก็เป็นเจ็ดก็บ่แน่เนาะ
มันบ่แน่แล้ว ก็ตีซอยกันตัว
ก็
เจ็ดห้าหกคือ
ก็กันไว้
ป้ามักบ่จับนี่เป็นเจ็ดได้บ่
จับก็เจ็ดนี่จับหัวเนาะ
ก็กันกันไว้ก็ได้เนาะป่ะ
ค่ะ
กันไว้ก็ดี
ค่ะ กันไว้
เจ็ดห้าหกเนาะ
เจ็ดห้าหก
อืม
ตีจับเป็นเจ็ดเนาะ
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหกตีจับเป็นเจ็ด
อืม
แต่ว่าอยู่ประคำนี่ก็สิสำคัญแน่อยู่บ่จักเพราะว่า เนื้อก็เอามาให้ป้าเนาะ
เนื้อก็
แม่น
ขอพรนี่ก็มาขอนำ
มาให้บ้านนี้
ขอ
ป้า
บ้านนี้มีหมู่ผู้หญิงนั่นผู้หนึ่งนั่นมาขอเอาเพิ่นมาให้ในเด้อจักตอนก็ตัดเอาตอนหนึ่งน้อยๆสิเปลี่ยนกินจะค่ำ
น้ำป่าคือเก่า ก็เลยให้เพิ่นตอนน้อย
เพิ่นเพิ่นดึงเอาเองเพิ่น
ๆอืม
แต่เจ้าของเจ้าของนั่นยังเต็มพระเขาคือเก่า
ยังเต็มพระเขา
คิดว่า ขวัญเงินขวัญคำบ่สิถือเลขถือเบอร์บ่ว่าอยู่
ค่ะ ชดเชยหลังปีใหม่เนาะ
เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่นะวันพระนี่นะ
อืมเมื่อคืนก็วันพระเนาะ
ฝันวันพระ แต่ว่าอายุประคำจักปีปะ
หกสิบสี่หกสิบห้าเขามาเลยเด้ปีใหม่นี่เขามาแล้วเขามาแต่ว่าพระท่านเต็มดอกหกสิบห้านี่
ค่ะ
หกสิบสี่อย่างเนาะ
หกสิบสี่
หกสิบสี่อย่าง
หกสิบห้า
ปีหกสิบห้าตีปีนี่นี่หกเก้า หกสิบห้าปีนี่สิมาหักบ่ท่านเต็มเต็มกะสิพุ่นเต็มกะสิเต็มเมษาพุ่น สิบสี่เมษาเต็มปั๊บเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของประคำมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะขอให้เคฟที่เฮาโศกหมานโศกหมานร่ำรวยร่ำรวย ปีใหม่ล่ะ
ค่ะสา
ค่ะ
โชคดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุเฮงๆเนาะ
ค่ะ คลิปนี้มาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะ ค่ะประคำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้ค่ะ เต็มพระเข่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็ ฝันว่ามีผู้ชายเนาะค่ะมาขอพรกับประคำค่ะ ปะก้มกราบประคำประคำก็เอามือจับหัวเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ห้าห้าหกค่ะห้านี่ก็เป็นมือจับค่ะ ห้าก็เป็นหัวค่ะหกก็เป็นน้ำผู้ชายค่ะห้าห้าหก เจ็ดห้าหกนี่ก็เป็นน้ำ จับค่ะ เจ็ดก็เป็นจับห้าก็เป็นมือหกก็เป็นน้ำผู้ชายเจ็ดห้าหกค่ะ อายุ ประค่ำก็หกสิบสี่อย่างหกสิบห้าค่ะ วันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง ฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ